ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาเจอกันในครั้งนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉัน ได้รับและรู้สึกประทับใจมากที่สุดนอกเหนือจากวิชาความรู้ที่ได้ ดิฉันสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างค่ะทุกครั้งที่อาจารย์ขึ้นมาถ่ายทอดวิชาความรู้ดิฉันสัมผัสได้ว่า อาจารย์ถ่ายทอดด้วยหัวใจของผู้ให้อย่างแท้จริง ทำให้ดิฉัน นึกถึงคำสอนของท่านประยุทธ์ประยุทธ์โต ท่านเคยกล่าวไว้ว่า โลกต้องการคนดีไม่ใช่เพียงเพื่อมารับรางวัล แต่เพื่อมาทำชีวิตและสังคมให้ดีขึ้น ไม่พึงทำความดีเพื่อนำความดีมาเสริมตัวตน แต่พึงเสียสละตนเพื่อเสริมความดี คนดีอย่างแท้จริงเสียสละได้ แม้กระทั่งการที่จะให้คนอื่นรู้ว่า ตนได้ทำความดี วันนี้ ดิฉันได้พบบุคคลคนนั้นก็คืออาจารย์แสงธรรมและอาจารย์อลิสาบัวแสงธรรมค่ะ
ใบประกาศนียบัตรมีค่าแค่ไหน ในชีวิตผมได้ใบประกาศนียบัตรมาเยอะแยะมาก ไล่ตั้งแต่ปวสปริญญาตรีปริญญาโท ทุกครั้งที่ผมได้รับใบประกาศนียบัตร ผมมีความคิดมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า มันเปลี่ยนแปลงชีวิตผม ใบประกาศนียบัตรใบนี้ผมเชื่อมั่นเลยว่า มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผมให้ดีขึ้น ให้สามารถพัฒนาขึ้นจากจุดบางจุดที่ผม คิดว่ามันเป็นปัญหาในชีวิตมาตลอด
ขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งที่ ได้ให้เกียรติเลือกผมเป็นประธานรุ่น แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ ให้ความรู้กับพวกเราจน ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ผ่านหลักสูตรต่างๆ ดีใจมากเลยครับ เฮ้
ทิพพรดีใจ เป็นอย่างยิ่งที่ได้รับประกาศนึกว่าวันนี้จะทำไม่ได้เสียแล้ว ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่ กำจัดจุดอ่อนไปได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถือว่าอันนี้เป็นคลาสแรกที่จะมา เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ แต่ว่าจะมีคลาสต่อๆไปค่ะ
บอกก่อนเลยนะคะว่า เกินความคาดหวังและก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่เข้ามาเรียนฝึกอบรมที่ The Best Speech Plus ในวันนี้ในครั้งนี้ แล้วก็เจอเพื่อนๆสมาชิกรุ่นที่ห้าสิบเจ็ด ที่ทุกคนช่วยกันผลักดันดิฉันให้สามารถที่จะเป็นคนที่พูด กล้าแสดงออก สร้างความมั่นใจให้กับดิฉัน ดิฉัน จะมีรุ่นต่อไปเหมือนกันค่ะ จะต้องเข้ามาพัฒนาตนเองอีก
รู้สึกว่ามีคุณค่ามากเมื่อ ได้เห็นกระดาษนี้ครับ เป็นกระดาษใบหนึ่งที่มีคุณค่ามาก ที่เรา ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อให้ได้ความสำเร็จ คือกระดาษใบนี้เป็นคำชี้แนะความสำเร็จของผมครับ
เรียนอะไรเรียนให้รู้เป็นครูเขา ดิฉันมาเรียนที่นี่เพื่อไม่ได้ต้องการที่จะไปเป็นครูนะคะแต่ว่าดิฉันเป็นครูของตัวเอง อาจารย์ท่านจะพูดเสมอว่าผมจะสอนแบบไม่สอน ผมจะเรียนแบบไม่เรียน แต่ท่านอาจารย์คะทราบไหมว่าดิฉันพยายามแกะทุกประโยคเพื่อให้ได้แก่นแท้ ในสิ่งที่อาจารย์ต้องการ
ดิฉันดีใจมากนะคะวันนี้ที่ได้รับประกาศนียบัตรนี้ กว่าจะได้มันยากเหลือเกินสี่วัน <laughs> แต่ดิฉันก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์แสงธรรมนะคะในที่นี้คือเราจะ ที่ ลืมไม่ได้เลยเพราะว่าท่านช่วยเราให้ได้ใบนี้นะคะและสมาชิกของเราทุกท่าน ดิฉันดีใจมากเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ผมดีใจมากครับที่ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรที่ว่า ใฝ่ฝันที่อยากจะมาเรียนตั้งนานแล้วครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ครับที่ ที่ให้ความรู้ ที่ สิ่งที่ผมขาดหายไปและที่และมาเติมเต็มในวันนี้ครับ
สี่วันผ่านไป ใบนี้มาอยู่ในมือของเราแล้ว แสดงถึงอะไรคะ ความภาคภูมิใจ ฝ่าด่านอรหันต์ อันแสนเจ็บปวดมาได้ สี่วันเต็ม แล้วรอดชีวิตกลับไปด้วยความภาคภูมิพร้อมกับประกาศนียบัตรหนึ่งใบ
มาถึงแล้ว วันนี้ที่ฉันได้รับประกาศนียบัตรรู้สึกเหนื่อยมาก รู้สึกได้ขึ้นเวทีฝึกฝนรู้สึกเหมือน เอาหินออกมาจากหน้าอกวันนี้เอาหินออกมาแล้วค่ะ ออกมาขว้างค่ะ ออกไปแล้วค่ะ เพราะรู้สึกว่าเวลาจับไมค์เนี่ย ปากจะสั่น มือจะเย็นมากเลย วันนี้ก็ได้พูดใน ใบนี้รู้สึกว่าเป็นใบที่ มีเกียรติมาก
ดิฉันอยากจะบอกกับชาวโลกค่ะว่าดิฉันทำได้แล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมเป็นอย่างมากนะคะ ดิฉัน เคยคิดเสมอค่ะ ว่าดิฉันไม่สามารถที่จะทำได้ ดิฉันจะประหม่า ดิฉันมีอาการต่างๆนานาแต่ว่าวันนี้ดิฉันถึงจะมีแต่ดิฉันก็สามารถที่จะควบคุมได้ ดิฉันประทับใจอาจารย์ค่ะ คำพูดหนึ่งของอาจารย์ทำให้ดิฉันสู้ อาจารย์ พูดว่า เราอย่าดูถูกตัวเอง คำนี้แหละค่ะ ทำให้ดิฉันสู้ ดิฉันจะไม่ดูถูกตัวเอง ดิฉันจะคิดอยู่เสมอว่าดิฉันสวยและเก่งค่ะ
ผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ ที่ผม ก่อนที่จะมาเรียนก็ ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต จุดที่ผมตัดสินใจมาเรียนคือข้อความที่ท่านอาจารย์ได้ โปรยไว้ว่าท่านมีอาการอย่างนี้หรือไม่ ประมาตื่นเต้นมือสั่นใจสั่น มันโดนใจผมมากครับ ผมว่าผมต้องมาหาหมอ มาหาหมอท่านนี้แล้วแล้วก็ไม่ทำให้ผมผิดหวัง
ดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มดีใจ บอกไม่ถูกเลยค่ะ ที่ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้ดิฉันได้พัฒนาได้ปรับปรุงการพูดกล้าแสดงออก จนถึงทุกวันนี้ อาจารย์เป็นเหมือนดาวเหนือที่ส่องแสงนำทาง ให้ชาวประมงอย่างดิฉันได้ตามแสงนั้นไปจนถึงฝั่ง และขอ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 บคุณ ที่อาจารย์ได้ให้ gift voucher ที่มีค่าสำหรับ ดิฉัน